หนุ่มเซียวจ้าน และหนุ่มหวังอี้ป๋อ คู่ซุปตาร์ที่เหมือนตั้งใจจะปังพร้อมๆกัน สองหนุ่มที่ดังแรงมาก ตั้งแต่ปี 2019 แบบทีมงานยังงง แฟนคลับยังตกใจ โลกยังไม่พร้อม แต่เขาก็ปังปูริเย่ไปแล้วจ้า เซียวจ้านก็ดี หวังอี้ป๋อก็เด่น รวมกันแล้วคือดับเครื่องชนวงการบันเทิงจีนไปเลย จุดเริ่มที่ทำให้โลกแตก The Untamed ปรมาจารย์ลัทธิมาร ปี 2018 ซีรีส์ที่เหมือนพระเจ้าตั้งใจให้ทั้งสองคนมาเจอกัน เซียวจ้านรับบทเป็นเว่ยอู๋เซียน หวังอี้ป๋อรับบทเป็นหลานวั่งจี สองคนนี้เจอหน้ากันทีไร เคมีก็ไหลออกมารัวๆ ราวกับก๊อกน้ำเปิดสุดแรง ทำเอาคนดูฟินจนต้องตั้งสติ แต่ก็แอบจิกหมอนไปแล้ว <laughs> ผลงานชวนหัวหมุน ยอดวิวพุ่งติดเพดาน แฟนๆในจีนและต่างชาติแห่เม้าท์ไม่หยุด
เพลงอูจี ไร้พันธนาการ ร้องโดยเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ซึ่งเป็นเพลงธีมหลักที่แสดงถึงมิตรภาพของตัวละครหลัก นอกจากนี้ยังมีเพลงประกอบอื่นๆ ที่ได้รับความนิยม เช่น เพลงไม่ลืมเลือน ขับร้องโดยหวังอี้ป๋อ
ดังจนเปิดวนแล้ววนอีก ร้องได้กันพร้อมเพรียง ทั้งคู่กลายเป็นท็อปสตาร์ในเวลาน้อยกว่ารอหม้อชาบูเดือด เส้นทางก่อนจะปังเวอร์ เซียวจ้านเดบิวต์เป็นไอดอลในวง X9 ปี 2015 หล่อละมุน หน้าก็หวาน เสียงก็เพราะ หุ่นก็เซี้ยะ ส่วนหวังอี้ป๋อเริ่มต้นสายไอดอล เดบิวต์ในวงบอยแบนด์ยูนิค ร้องเต้นคือสุด สเก็ตบอร์ดคือเทพ นิสัยก็เงียบๆ แต่เท่มากจนใจสั่น เจ้าชายสายคูล หล่อเหมือนไม่มีอยู่จริง ความสามารถโดดเด่น แล้วปี 2018 ทั้งคู่ก็เข้าสู่โหมดซูเปอร์ไซย่าด้วยปรมาจารย์ลัทธิมาร ตั้งแต่วันแรกก็ซัพพอร์ตกันเหมือนพี่น้องกันมาหลายภพหลายชาติ ระหว่างถ่ายซีรีส์มีโมเมนต์น่ารักจนแฟนๆฟินแบบล่องลอย ฝันหวาน คงไม่ใช่พี่น้องแล้วมั้ง คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงกรี๊ดแบบสลบแล้วฟื้นมาหวีต่อ ทำไมถึงดังพร้อมกันแบบแพ็คคู่ The Untamed ฮิตแบบไวรัลจนเน็ตล้มหลายรอบ เนื้อเรื่องโดนใจแฟนทั่วโลก ฟีลเพื่อนซี้ลึกซึ้ง กินใจมายุคโซเชียล คือแฮชแท็กเซียวจ้านหวังอี้ป๋อโผล่ทุกวัน หลังซีรีส์จบยังมีงานเดี่ยวและงานต่อเนื่องแบบไม่ขาดช่วง สรุปคือดังเพราะทั้งความสามารถ บวกเคมี บวกดวง บวกฟ้าประทานมิตรภาพแบบตำนาน แม้หลังๆไม่ค่อยโผล่คู่กันบ่อย เพราะระบบวงการจีนค่อนข้างเคร่ง แต่แฟนๆเชื่อว่าเขายังผูกพันกันเหมือนเดิม หลังจากส่งจิ้งจกไปสอดแนม <laughs> ก็ยังหวานเหมือนเดิม แค่น้องชายเล็บฉีกเท่านั้น คุณพี่ถึงกับเป็นคนตัดเล็บให้เลย แต่ก็พูดแซะเบาๆว่าทำไมไม่กัดออกหรือดึงออกเองเลยล่ะ อีกคนก็อ้อน ผมกลัวเจ็บ ความจริงแล้วอยากให้พี่ตัดเล็บให้นั่นแหละ และการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ แม้ทั้งคู่จะไม่วิ่งไปกอดกันบนเวที แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่สนิทนะจ๊ะ สรุปคือซีรีส์ดัง เพลงดัง ยอดวิวทะลุ ชื่อเสียงพุ่ง ฐานแฟนคลับแน่น และทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกแบบไม่แผ่วเลย
说是夜跑，其实是洗澡。你们小掌柜3年来就没吃饱。死了死了，怎么是没得福？你会跟着水流。